เพื่อนๆครับ EP นี้ก็เป็น EP 2นะครับเพื่อนๆที่ลุงตู่นะครับจะมาแนะนำในราคาอุปกรณ์ขนมครกครับแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อ EP ที่1ครับก็ได้แนะนำอุปกรณ์ชุดเตาขนมครกครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับไม่เกิน 2,500 เนาะเผื่อเพื่อนๆครับจะได้เป็นแนวทางจะได้รู้นะครับว่า เราต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ การที่จะเริ่มต้นทำขนมครกนะครับ อย่าง EP นี้ครับ EP นี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของนี่ครับ ถังแก๊สครับถังแก๊ส15 โลนะครับถังนี้นะถังนี้ครับถังนี้ก็ราคานะครับราคาอยู่ประมาณ2,000 กว่าบาทหรือ 3,000 กว่าบาทนะครับก็ ต้องแล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากันครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับนะ ส่วนถังแก๊สนะครับถ้าหากว่าบ้านไหนนะครับมีแล้วนะครับ ก็ดีครับก็ไม่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าใครไม่มี จำเป็นต้องซื้อเพิ่มครับก็นี่ครับก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับราคานะคร่าวๆ3,000 กว่าบาทเนาะเพื่อนๆก็ลองดูตามร้านดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่เนาะนี่ครับอันนี้คืออุปกรณ์ชิ้นที่สองครับที่ลุงตู่จะมาแนะนำก็คือถังแก๊สครับราคา 3,000 กว่าบาทครับเพื่อนๆที่เราต้องลงทุนนะครับสำหรับชุด ที่เริ่มต้นทำขนมครกนะครับเพื่อนๆ